ซิการ์เป็นสินค้าส่งออกที่โดดเด่นที่สุดของคิวบา มีการรายงานว่ายอดขายซิการ์คิวบาระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นร้อยละ 31 ในปี 2566 เนื่องจากความต้องการผลิตภัณฑ์ทั่วโลกเพิ่มขึ้น ซึ่งสร้างรายได้เป็นประวัติการณ์กว่า 700 ล้านราย โดยเทศกาลซิการ์ประจำปีครั้งที่ 24 นี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2567 ในฮาวาน่า เพื่อเป็นเกียรติแก่ประเพณีและมรดกอันล้ำค่าของอุตสาหกรรมยาสูบคิวบา พร้อมด้วยเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ให้กับความสำเร็จ 30 ปีของบริษัทฮาบาโนสอีกด้วย นายฮอเก้ เปเรส มาเตน รองประธานฝ่ายการค้าของฮาบาโนส เป็นบริษัทผลิตยาสูบของคิวบา ที่ควบคุมการส่งเสริม การจำหน่ายและการส่งออกซิการ์ระดับพรีเมียม และผลิตภัณฑ์ยาสูบอื่นๆสำหรับคิวบาทั่วโลก ได้กล่าวว่าการฟื้นตัวของสินค้านี้หลังจากเกิดการระบาดของโควิด-19 ซิการ์ระดับพรีเมียมมีความต้องการเพิ่มขึ้นในทุกภูมิภาค ท่ามกลางความสนใจที่เพิ่มขึ้นนี้ ในคุณภาพของซิการ์ของคิวบาที่มีความโดดเด่นนั้นไม่ได้ลดน้อยลง จากความท้าทายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุเฮอริเคนเอียนเมื่อปี 2565 ด้วย